ขอขวาตัวนะครับ ลองกล้องตกน้ำลองมือถือตกน้ำ
ครับผม ของดีต้องมีเก็บไว้นะครับ คอนทาเลน ร้อยยี่สิบห้าป่ะครับ
ร้อยยี่สิบห้าครับ ไปขายาวเลยครับ จะไปยังไงครับ
ครับ
เอาขายาวๆตัวนะครับ
อืม
ออกไหมเนี่ย ออกเลยพี่
ถ้าผมยืนตรงนี้มันจะไม่ มันจะ
ไม่เป็นไรถอยไปไหนถอยไปตรงนู้นนะ
ได้ได้ เพื่อน้าต้องได้อยู่แล้วนี่ นี่ครับ ใจเย็นครับ
ทำทำทำอยู่กับลุงผม
ไปนะครับ คอนเทนต์ร้อยยี่สิบห้านะครับ ของดีต้องมีเก็บไว้
รอดูจะได้ตัวก่อนป่ะ
ได้ครับผม
ครับ เออ
gripper อยู่ที่ผม เอาเอา นี่ครับ
ลองลองนี้ มามามา มาตัวซ้ายตัวนะครับซ้ายนะครับ
ขาซ้ายนะครับผม
ครับผมไว้เป็นไง คนกินกินกะหรี่
นะครับ
กัดอะไรนะพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ล้างเลยนะ ล้างมาเลย ล้างมาเลย
เปอร์มีป่ะ
สายสวยครับผม สายสวยครับ แปะตะลิ่งไว้ก่อน
เปอร์เลย ขอบคุณครับ
นี่ครับผม
แท็ก
ของดีต้องมีเก็บไว้นะครับ คอนเทนต์ร้อยยี่สิบห้านะครับผม
ไปไปแอบหน่อยขึ้นขึ้น
ต้องมี มีไซส์สามไซส์สี่ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม นี่ครับโฉมหน้าสุดหล่อนะครับ เพชรเกษมยี่สิบแปด <laughs> เพชรเกษมแปดสิบนะครับ
ขอบคุณครับ
นาตาครับผม โอเคนะครับ
อ่าขอบคุณครับ
สวัสดีครับ